กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ Mr.Green ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการโยนเพจ Facebook นะครับแบบง่ายๆและละเอียดละเอียดเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับท่านไหนที่ยังโยนเพจนะครับแล้วรับเพจไม่ได้นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับผมผมก็จะอธิบายให้นะครับ เวลาการโยนหรือว่าการรับเพจนะครับ ใช้วิธีไหนนะครับ ที่จะสามารถรับเพจได้ตลอดเวลานะครับผมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็ให้เราเปิดหน้าเฟซของเราขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่เพจที่เราจะต้องการเพิ่มสิทธิ์แอดมินผู้ดูแลนะครับผมโอเคนะครับ อย่างผมก็ใช้เพจนี้นะครับ ผมก็จะใช้เพจนี้สาธิตนะครับในการโยนให้ดูเนาะผมก็เข้ามาที่หน้าเพจนะครับ แล้วก็ให้เราทำการสลับนะครับ ไปใช้เพจนั่นเองนะครับผมโปรไฟล์ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับผมพอเราสลับมาเป็นการใช้เพจแล้วนะครับ ผมก็หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ ให้เรามาที่คำว่าแดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ พอเรากดเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ผมก็ให้เราสังเกตที่แถบแถบซ้ายมือนะครับ ผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เอาเมาส์เลื่อนลงมานะครับ หรือว่าท่านไหนที่ทำในโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถทำตามวิธีนี้ได้เลยนะครับ ผมพอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ผมก็ให้เราหาคำว่าสิทธิ์การเข้าถึงเพจตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดเข้าไปได้เลย พอเรากดมาแล้วนะครับ ผมมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะ โอเคนะครับ แล้วก็ให้เรากดเพิ่มใหม่นะครับ กดเพิ่มใหม่นะครับ มันจะอยู่หัวมุมขวามือตรงนี้นะครับ ก็กดเพิ่มไปเลยนะครับผม ตึ๊บ อันนี้ก็คือใครควรมีสิทธิ์การเข้าถึง Facebook ของเพจนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับใส่ชื่อเฟซที่เราจะโยนให้นะครับผม แต่ว่าบางครั้งเนี่ยใส่แล้วมันหาไม่เจอนะครับหนึ่งวิธีนะครับที่ผมแนะนำเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ยังใช้อยู่จนถึงตอนนี้นะครับ ก็คือให้เรานะครับมาที่หน้าเฟซที่เราจะต้องการเพิ่มแอดมินเข้าไปนะครับ แล้วก็ก๊อปลิงก์โปรไฟล์ของเฟซนั้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครใช้ใน พี ซี นะครับ มันก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการมาที่หน้าโปรไฟล์ก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่หน้าหน้าเพจของเราตรงนี้นะครับ แล้วเราก๊อปลิงก์ไปเลยเนี่ยนะครับ มันจะไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะ มันจะไม่เจอนะครับ เห็นไหม เพราะว่ามันไม่มี ยู อาร์ แอล โปรไฟล์ของเราอยู่ข้างหลังด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะก๊อปลิงก์นะครับ ก็คือเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ก่อนนะครับ เห็นไหม พอเราก๊อปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเลยนะครับ profile php id นะครับ ก็คือ ไอ ดี โปรไฟล์ของเรามาด้วยนั่นเองนะครับ ก็ให้เราทำการก๊อปมาทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็เอามาวางนะครับ พอเราวางปุ๊บเนี่ย ยังไงก็ขึ้นนะครับผมแต่สำหรับท่านที่ทำในมือถือนะครับบางครั้งก๊อปลิงก์มาแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับผมวิธีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำในมือถือนะครับผมวิธีเดียวนะครับคือต้อง add friend กันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าจะโยนจากมือถือนะต้อง add เพื่อนกันก่อนนะครับผมแล้วค่อยมากดค้นหาชื่อหรือมาวางลิงก์นะครับถึงจะเจอนะแต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับทำใน พี ซี นะครับไม่ต้อง add เพื่อนกันนะครับผมนำลิงก์นะครับมาวางนะครับแล้วมันก็จะเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับอย่างผมก็คือนำลิงก์มาวางแล้วนะครับมันก็จะเด้งขึ้นแบบนี้นะก็ให้ผมกดนะครับปุ๊บพอกดแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับเพิ่มใหม่นะฮะสิทธิ์การเข้าถึง Facebook อนุญาตให้เฟซนี้นะครับจัดการสิ่งต่อไปนี้นะครับก็ให้เราติ๊กอนุญาตให้บุคคลนี้มีสิทธิ์การควบคุมโดยสมบูรณ์เลยนะครับผมพอเราติ๊กแล้วนะครับก็ให้เรากดคำว่าให้สิทธิ์การเข้าถึงนะครับอันนี้ก็คือใส่รหัสเฟซเรานั่นเองนะครับแล้วก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่า เป็นการเชิญเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเป็นการให้เฟซที่เราเชิญไปเนี่ยนะครับกดรับเพจนะครับผมถ้าโดยแบบถ้าเฟซมันไม่ขัดข้องอะไรนะครับเวลาเราเชิญเพจมานะครับ มันก็จะมีเห็นไหมมันก็จะเด้งแล้วเชิญให้คุณจัดการเพจของ MyDart ตรงนี้นะ Miss Dart นะครับ คือคือพอเรากดแจ้งเตือนมาเนี่ยปุ๊บมันก็จะเด้งมาที่หน้าเพจเลยนะครับผมแล้วก็กดตรวจสอบคำเชิญได้เลยนะครับแล้วก็กดรับได้เลยนะครับผม แต่มีบางท่านนะครับผมก็คือพอเราเชิญเพจมาแล้วนะครับตรงนี้มันขึ้นเชิญแล้วนะครับแต่ว่า พอเราจะมาดูตรงแจ้งเตือนเนี่ยนะครับ มันไม่มีนะครับมันไม่มีแจ้งเตือนว่า ไอ ดี นี้เชิญให้คุณจัดการเพจนะครับก็คือหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะรับเพจได้ชัวร์ๆเลยนะครับก็คือกลับมาที่เพจที่เรา เชิญเมื่อกี้นะครับแล้วก็กลับไปที่หน้าเพจนะครับผมพอเรากดเชิญแล้วนะครับให้เรากลับมาที่หน้าเพจนะครับแล้วก็มาเอาลิงก์เพจนะครับผมก็คือเหมือนกับที่เราไปก๊อปลิงก์โปรไฟล์เฟซเลยนะครับลิงก์เดียวกันนะครับก็ให้เรามาอยู่ที่หน้าเพจก่อนนะครับก็ก๊อปมาให้หมดเลยนะครับผม แล้วก็นำนะครับนำลิงก์ที่เราได้นะครับมาวางนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำใน พี ซี นะ ก็นำลิงก์ที่ได้นะครับมาวางนะครับผมแล้วก็กด Enter นะครับผม มันก็จะเด้งมาที่เพจเลยนะครับผมแล้วก็เราก็สามารถกดรับตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมก็คือวิธีนี้นะครับมันจะช่วยนะครับก็คือเราไม่ต้องรอแจ้งเตือนหรือว่ามานั่งงมหาเอ๊ะมันไม่เจอนะครับก็คือเราก๊อปลิงก์แล้วมาวางแล้วก็กด Enter ได้เลยนะครับผมแล้วอ่าพี่ถ้าเกิดว่าทำในโทรศัพท์นะครับทำในโทรศัพท์ทำยังไงนะครับเราก็เอาลิงก์ตรงเนี้ยส่งไปให้เพื่อนในแชทหรือให้แอดมินในแชทก็ได้นะครับแล้วก็เอาโทรศัพท์ เครื่องนั้นนะครับที่มีเฟซที่เราดึงเข้าดูแลเพจนะครับ กดลิงก์นะครับ จิ้มไปที่ลิงก์นะมันก็จะเด้งมาที่หน้าเพจนี้เหมือนกันนะครับผมก็คือใช้ลิงก์นะครับในการเข้ามาที่หน้าเพจนั่นเองนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด ตรวจสอบคำเชิญได้เลยนะครับ แล้วกดถัดไปกดยอมรับนะครับ แล้วก็จะใช้เลยหรือไม่ใช้เลยก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็คืออันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ในขั้นตอนการโยนเพจเนาะโอเคนะครับ ผมก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับอาอย่าลืมนะครับผมว่าเพิ่มผู้ดูแลเพจหรือว่าจะกดรับเพจนะครับ ใช้ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่าลิงก์หน้าเพจนะครับมันจะง่ายกว่านะครับผมไม่ต้องเสียเวลามานั่งรอดูแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับผม วิธีนี้ก็คือง่ายสุดแล้ว แล้วก็ชัวร์ที่สุดนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้วิธีนี้มานานมากนะครับผมคลิปนี้นะครับหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็ไม่น้อยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำอะไรนะครับ หรือว่าอยากให้สอนอะไรนะครับ ก็สามารถ request เข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเห็นนะครับว่าอันไหนสนใจนะครับ ผมก็จะหยิบยกนะครับมาทำเป็นคลิปให้นะครับ หรือว่ามาทำอัปเดตด่วนให้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ติดปัญหานะครับ การยิงแอดนะครับ สามารถแอดไลน์แอด Mister Green นะครับ เข้าไปสอบถามที่แอดมินใน ไลน์ แอดได้เลยนะครับ ผมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ